สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันใน Ganesh Channel รีวิวนะคะแล้ววันนี้นะคะ
การ channel รีวิวว้าว
เราจะเดินทางไปไหนกัน
ครับ เอ่อแป๊บนึง
อ่าเราจะไปหนองคายค่ะตอนนี้นะคะเราดู
หนองคาย ว้าว
จี พี เอส ตอนนี้เราจะเดินทางออกจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ครับ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบแปด นาทีนะคะ
โอ
เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือจะไปวัดพระธาตุบางผวนนะคะ
้
ซึ่งมีองค์ปู่พญานาค
ครับ
ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆสถานที่แห่งนี้คือองค์ปู่อะไรลูก
โอ้ ย ปู่มุจลินนคราชครับ
อ่าองค์ปู่มุจลินนคราชค่ะ ซึ่งอยู่ในบ่อน้ำนะคะ เราก็ไม่เคยไปนะ
ครับ
ไปครั้งแรกใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบแปด นาทีนะคะ
ครับ
เจ็ดสิบ อ่า ห้าสิบเจ็ด กิโลอ่าโอเคค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามกันเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะเพื่อนๆว่าเป็นยังไง
ครับ ลงกันนะครับ
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่บรรยากาศภายในวัดแล้วนะคะ เข้ามาก็จะเป็น องค์ปู่ ก็จะเป็นป้ายค่ะ นี่เดี๋ยวตรงนี้จะเป็น บ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปเดิน ตามนะคะ ธูปเทียนให้ซื้อค่ะเพื่อนๆอ่า แตงโม ตรงจุดนี้ก็จะมีบายสีนะคะ ให้บูชาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่ะโอเค ขายยังไงคะอันนี้ ตามศรัทธา โอเคโอเคเราก็จะ บายสีนะคะ จะไปถวายกันที่บ่อนะ อ่าตอนนี้เราก็ได้บายสีแล้ว เดี๋ยวเราตามกันไปเลย เราจะไปตรงไหนกันครับ
ไปตรงปู่พญานาค
อ่าตอนนี้เราก็ได้บายสีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามกันมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้องค์ปู่พญานาคกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่วางบายสีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวางกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นบ่อองค์ปู่มุจลินนะคะ ว้าว สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปไหว้องค์ปู่กันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังหังวันทามุจลินนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังหังวันทามุจลินนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิ
พยาวาจาจิตตังอหังวันทา จรินนะคะ วิสุทธิ เห็น
อ่ะโอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมนต์นะคะอ่ะตักใส่มือครับ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสระปู่มุชลินนะคะ ตรงนี้เขาจะห้ามสุภาพสตรีลงนะคะ เดี๋ยวน้องเพอร์ซี่จะลงไปไหว้ปู่นะอ่ะค่อยๆเดินครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าเป็นน้ำมนต์เนาะ ถ้าเป็นผู้ชายก็สามารถนำขวดน้ำนะคะ ลงไปตักน้ำมนต์กลับไปบ้านได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สาธุค่ะองค์ปู่ ขอให้ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ มีโชคมีลาภปู่นำพาซึ่งความสำเร็จความสุข เงินทองร่ำรวยมั่งคั่งด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้บ่อปู่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆวัดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ
อ่า บรรยากาศดีเนาะ
สะดวก
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีผู้คนมาทำบุญที่วัดเยอะอยู่พอสมควรนะคะ
ครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆโบสถ์นะคะ ก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะคะ ว้าว นี่นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่เอาไว้ใช้สำหรับเวียนเทียนเนาะอ่าเวียนเทียนค่ะ
ครับ
ก็จะเดินกันทั้งหมดสามรอบนะคะ รอบๆก็จะมีพระพุทธรูปค่ะ หลายเลยืเยอะแยะมากมายเลย
อ ม
จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกค่ะ พระศิวลีค่ะ แล้วก็พระพุทธรูป ปางนั่งสมาธิด้วยนะคะ
โอเคเราไปกดครับ
อ่า มีองค์พระแก้วมรกตด้วย
เพราะความ สะดุ้งมาครับ
อ่า ตรงนี้ก็จะมีให้ทำบุญร่วมนะคะ เป็นการ
แล้วก็เขียนชื่อครับ
ถวายผ้าห่มพระธาตุ อ่า เราก็จะเขียนชื่อลงไปใน ผ้าเลยค่ะ อนุโมทนาบุญครับ Hello อ่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็ จะเป็นที่ให้ไหว้นะคะ พระพุทธรูปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จจากวัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ไหนกันต่อคะ
ครับ ตลาดท่าสยาม เอ้ย ไม่ใช่ ท่าเสด็จครับ
<laughs> อ่าเราจะไปกันที่ท่าเสด็จนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าที่ที่นี้นะคะ เป็นตลาดเก่าแก่นะคะ
โอ้
แล้วก็จะอยู่ริมแม่น้ำโขงด้วย
โอ้
ก็จะมีขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พื้นเมืองนะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับองค์ปู่พญานาคนะคะ อยู่ริมแม่น้ำโขง
ครับ
ตั้งตะการตาสวยงามมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยเนาะอ่าโอเคค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
ครับ ครับ ครับ